ขอเรียนสายคุณ สาย
ครับพูดอยู่ครับ
ค่ะคุณได้มีการเซ็นเอกสารมอบอำนาจให้คุณปัทมาธิดาเข้ามาทำธุรกรรมถอนเงินแทนคุณหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะคุณรู้จักกับคุณปัทมาธิดาที่ แสนศรีระไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่เคยรู้จักเลยนะคะขออนุญาตแจ้งข้อมูลให้คุณทราบค่ะคือว่าคุณปัทมาธิดาได้มีการนำเอกสารของคุณนะคะสำเนาบัตรประชาชนใบมอบอำนาจแล้วก็สมุดบัญชีธนาคารเข้ามาทำธุรกรรมถอนเงินค่ะบัญชีเล่มนี้นะคะเป็นชื่อของคุณวัยวุฒิสายธนูค่ะ
ครับ
หมายเลขบัตรประชาชนของคุณนะคะลงท้ายด้วย 38ค่ะ
ธนาธนา ธ ธนาคารกรุงไทย
ค่ะสาขาโรบินสันมุกดาหารค่ะ
สะ โอ้ครับครับ
ค่ะ คุณมีบัญชีเล่มนี้หรือเปล่าคะบัญชีกรุงไทยสาขาโรบินสันมุกดาหารนี้ค่ะหมายเลขบัญชีลงท้ายด้วย4989นะคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะ
ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเป็นไปได้ไหมคะว่าอาจจะมีการแอบอ้างปลอมแปลงนำเอาข้อมูลของคุณมาทำธุรกรรมโดยที่คุณไม่ทราบเรื่องมาก่อนนะคะ คุณก็ไม่เคยรู้จักกับคุณปัทมาธิดาเลยใช่ไหมคะ
ไม่รู้จักครับ
ค่ะถ้าคุณยืนยันว่าไม่คือว่าบัญชีเล่มนี้นะคะมีเงินโอนเข้ามาจำนวน 484,500 บาทค่ะและคุณปัทมาธิดาเข้ามาทำธุรกรรมถอนเงินแต่ว่าธนาคารไม่อนุมัติให้เขาถอนเงินออกไปได้ค่ะก็เลยสอบถามคุณแต่ถ้าคุณยืนยันว่าคุณไม่มีบัญชีเล่มนี้นะคะดิฉันแนะนำให้คุณทำการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่เกิดเหตุนะคะเพื่อให้เขาตรวจสอบข้อมูลบัญชีเล่มนี้ให้คุณแล้วให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาส่งเอกสารใบรับรองการแจ้งความนะคะมาที่ธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่ให้กับคุณนะคะธนาคารจะนำหลักฐานนี้ทำการอายัดบัญชีเล่มนี้ให้คุณนะคะ
ครับ ครับ
คือว่ามันค่ะถ้าอย่างนั้นรบกวนคุณหากระดาษปากกามาจดข้อมูลเพื่อป้องกันแจ้งความได้ไหมคะ เป็นข้อมูลของคุณปรมาธิดาแล้วก็บัญชีนี้นะคะ
อ๋อ ครับครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับครับพอดี
ค่ะได้ค่ะ
หาก่อน
คือว่าบัญชีเล่มนี้นะคะมันมีเงินโอนเข้ามาเป็นจำนวนมากใช่ไหมคะเราก็ไม่ทราบว่าเงินที่มีการโอนเข้ามาในบัญชีเล่มนี้นะคะเป็นเงินที่มีการทำธุรกรรมผิดกฎหมายหรือเปล่าค่ะถ้าเกิดว่าบัญชีเล่มนี้เขามีการเปิดขึ้นมาเพื่อรับเงินที่ผิดกฎหมายหรือว่ารับเงินจากเว็บพนันออนไลน์ต่างๆค่ะตรงนี้มันจะเข้าข่ายเป็นบัญชีม้านะคะซึ่งจะส่งผลกระทบต่อตัวคุณตามมาภายหลังค่ะถ้าคุณไม่ทำการแจ้งความไว้ก่อนและมีการตรวจพบว่าบัญชีเล่มนี้เป็นบัญชีม้าจริงนะคะคุณก็อาจจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะคะเพราะว่าการเปิดบัญชีให้บุคคลอื่นมันผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่ว่าคุณไม่ได้เป็นคนเปิดค่ะให้คุณทำการแจ้งความให้เขาออกเอกสารใบรับรองการแจ้งความเพื่อมาอายัดบัญชีเล่มนี้เล่มเดียวที่เป็นบัญชีกรุงไทยสาขาโรบินสันมุกดาหารนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำการแจ้งความเพื่ออายัดบัญชีเล่มนี้เอาไว้ก่อนนะคะทุกบัญชีทุกธนาคารที่มีการเปิดใช้งานภายใต้ชื่อของคุณก็จะถูกอายัดการใช้งานทั้งหมดเพื่อทำการตรวจสอบเส้นทางการเดินเงินของคุณนะคะตรงนี้มันจะยิ่งวุ่นวายไปกันใหญ่นะคะ
ครับครับครับเดี๋ยวหาปากกาก่อนครับครับ
ค่ะ ค่ะครบ13ตัวหรือเปล่าคะ
ครับครับถูกต้องครับ
ค่ะ340
ครับถูกต้องครับครับครับจดตามนี้นะครับ
ค่ะแล้วก็บัญชีนี้นะคะเจ้าของบัญชีนะคะชื่อของคุณนะคะเป็นชื่อ ค่ะ
ครับโรบินสันมุกดาหารครับครับครับ
หมายเลขบัญชีนะคะที่เล่มนี้เปิดใช้งานเมื่อวันที่10 มีนา 2567ค่ะเปิดใช้งานค่ะ
ครับ ครับครับ
ค่ะล่าสุดนะคะมีเงินโอนเข้ามาในบัญชีเล่มนี้นะคะเมื่อวันที่18 กรกฎาคม 2567ค่ะมีเงินโอนเข้ามาค่ะ
วันที่เท่าไหร่นะฮะ
18 กรกฎาคมค่ะเมื่อวานนี้นะคะ
อ๋อ18
18 กรกฎาคมค่ะ 2567ค่ะ
ครับโอนเมื่อวานแหละครับ
ค่ะ ค่ะจำนวนเงินนะคะ 484500ค่ะ
ครับ
484,500 บาทนะคะ
ครับครับ
ค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้แจ้งข้อมูลค่ะ ค่ะดิฉันนางสาวสาย
กรุงไทยสำนักงานใหญ่ครับ
ค่ะตรงนี้นะคะ
ครับครับ
ค่ะถ้าคุณทำการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ควรให้คุณแจ้งตามความเป็นจริงนะคะว่าข้อมูลของคุณรั่วไหลนะคะคุณปฐมาธิดาแสนศรีรานะคะได้มีของคุณมาทำธุรกรรมเบิกถอนเงินกับธนาคารค่ะแล้วก็มีการเปิดบัญชีเป็นชื่อของคุณนะคะที่กรุงไทยสาขาโรบินสันมุกดาหารหมายเลขบัญชี137ที่คุณได้ให้คุณนำข้อมูลทั้งหมดแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้าตรวจสอบข้อมูลนี้ให้กับคุณนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะแล้วก็หลังจากที่คุณทำการแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะให้คุณแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะช่วยส่งเอกสารใบรับรองการแจ้งความมาที่ธนาคารกรุงไทยสำนักงานใหญ่ให้คุณด้วยนะคะ
อ๋อครับครับครับ
ค่ะ ตรงนี้คุณเข้าใจข้อมูลทั้งหมดแล้วหรือคะหรือว่าคุณไม่เข้าใจได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ
ครับ อะไรนะฮะ
คุณจะไปดำเนินการแจ้งความเมื่อไหร่ดีคะ ตอนนี้ทำงานอยู่หรือว่าอยู่ที่บ้านคะ
ยังไม่ส อยู่ข้างนอกครับอยู่ข้างนอกครับ
ค่ะแล้วคุณจะไปดำเนินการแจ้งความให้เมื่อไหร่ดีคะ คือว่าทางธนาคารนะคะจะทำการระงับบัญชีเล่มนี้ให้กับคุณเอาไว้ก่อนเพื่อไม่ให้มีการเคลื่อนไหวของเงินในบัญชีเล่มนี้ค่ะแต่ว่าทำได้แค่ระงับชั่วคราวนะคะเจ้าตัวจะต้องทำการแจ้งความเพื่อยืนยันว่าคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะแล้วให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาออกเอกสารใบรับรองการแจ้งความส่งมาที่กรุงไทยสำนักงานใหญ่ให้กับคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ คุณจะไปดำเนินการเมื่อไหร่ดีคะ
ยังไม่ทราบครับ
หรือว่ายังไงดีคะ
ยังไม่ทราบครับ
ตอนนี้คุณยังไม่สะดวกไปแจ้งความเหรอคะคุณอยู่ไกลกับสภ.ไหมคะ
ครับ อยู่ค่อนข้างไกลอยู่ครับ
ค่อนข้างไกลเหรอคะ ใช่อย่างนั้นนะคะตรงนี้ทางธนาคารจะทำการประสานงานไปยังสภ.มุกดาหารให้กับคุณนะคะให้คุณทำการแจ้งความตามข้อมูลที่คุณได้จดไปเมื่อสักครู่นะคะแจ้งตามความเป็นจริงและให้คุณแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าให้เจ้าหน้าที่ตำรวจส่งเอกสารใบรับรองการแจ้งความมาที่กรุงไทยสำนักงานใหญ่ให้กับคุณนะคะ ตรงนี้คุณสะดวกหรือเปล่าคะ
อ๋อ สะดวกครับสะดวกครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะตรงนี้ทางธนาคารจะทำการประสานงานไปยังสภ.มุกดาหารให้กับคุณนะคะระหว่างประสานงานนะคะให้คุณถือสายรอสักครู่นะคะจนกว่าจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจรับสายค่ะถ้ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจรับสายคุณก็บอกว่ามาขอแจ้งความนะคะกรุงไทยสำนักงานใหญ่เป็นคนประสานงานมาให้กับคุณนะคะแล้วก็แจ้งความตามความเป็นจริงตามข้อมูลที่คุณได้จดเมื่อสักครู่นะคะแล้วก็อย่าลืมให้เขาส่งเอกสารใบรับรองการแจ้งความกลับมาด้วยนะคะ
ครับ ครับครับครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นกรุณาถือสายรอสักครู่นะคะธนาคารกรุงไทยยินดีให้บริการค่ะ
ครับครับครับ โอ้เสียงโทรศัพท์
สวัสดีครับสภ.เมืองมุกดาหารครับ
ครับผม
ครับติดต่อสอบถามเรื่องอะไรครับ
ติดต่อสอบถามเรื่อง
ครับ
แจ้งความครับ
อะไรนะ
เรื่องแจ้งความครับ
เรื่องความเรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องอะไรไม่รู้เรื่องไอ้
เรื่องอะไรไม่รู้
ครับ
อ้าวแล้วที่คุยใครมา
คุยกับเขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทย
เป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทย
ครับ
แล้วเขาแจ้งอะไรให้ทราบบ้างครับเนี่ย
เขาบอกว่ามีเงินเข้าบัญชีมาครับ
พี่มีรายละเอียดไหมแจ้งผมทราบเลย
ก็มีคนไปเปิดบัญชีเปิด10 มีนา 62อะครับ
หกแล้วนะ
ก็มีไปเปิดบัญชีวันที่10 มีนา67 67ไม่ใช่62 67โทษที
67
ที่มุกดาหาร
แล้วยังไงต่อครับ
มุกดาหารนะครับ
อ่า
โรบินสันมุกดาหารอันนี้เป็นที
ครับผม่
โรบินสันมุกดาหารหรือว่าที่ไหนครับเนี่ย
อันนี้สภ.เมืองมุกดาหารครับ
สภ.เมืองมุกดาหารครับครับ
ใช่พี่โอนสายมาพี่ไม่รู้หรอกครับว่าโอนมาไปที่ไหน
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวโอนสายไปสักครู่หนึ่งผมก็
เออ ก็รอใช่ไหม
รอสาย
แล้วพี่คุยกันมาแจ้งอะไรกันบ้างไหม
ก็คุย
เอาตั้งแต่แรกเลยพี่ที่คุยกันมา
อ๋อ ก็บอกว่ามีคนไปเปิดบัญชีม้า
ผมชีมา
ครับ อืม
ครับ
ที่มุกดาหารแล้วก็มีเงินโอนเข้ามา480,000เขาถามว่าเป็น บัญชีผมไหมผมบอกไม่ใช่เขาเลยบอกว่าให้มาแจ้งความ ที่
ครับ
ที่สภ.มุกดาหารครับเขาเลยโอนมา
เขาก็เลยโอนมาให้แล้วพี่มีความประสงค์จะทำอะไรครับเนี่ย
ก็แจ้งความนะครับ
แจ้งความใช่ไหมพี่ก็สามารถถือบัตรประชาชนนะครับเดินทางเข้ามาที่สภ.ได้เลย
ผมไม่สะดวกไปอะครับมันอยู่ไกล
ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
พี่อยู่ที่ไหนครับ
โอ้ผมอยู่ไอ้นี่นะครับอยู่ สุราษฎร์
สุราษฎร์
ครับ
อยู่อำเภออะไรพี่
ฮะ
อยู่อำเภออะไรครับ
อยู่อำเภอเมืองฮะ
เมืองตำบลอะไรอ่ะ
อยู่ตำบลในเมืองนั่นแหละ
ตำบลในเมืองอะไรพี่
ครับผมมาเที่ยวไงผมมาเที่ยวผมจะไปจำได้ไง
อ้าวพี่ไปเที่ยวหรือว่าบ้านอยู่นู่นอะไรของพี่เนี่ย
ไปเที่ยวไปเที่ยว ก็ถามว่าผมอยู่ที่ไหนผมก็บอกผมอยู่สุราษฎร์ไง
เที่ยวเหรอ เออแล้วพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเปียกครับ
ชื่อเปียกเปียกอะไรอ่ะ
ครับ ชื่อเปียกชื่อเปียก
เปียกอะไร
ก็ชื่อเปียกนี่แหละ
ชื่อจริงเหรอ
ครับชื่อจริงชื่อเปียก
ชื่อจริงชื่อเปียกนะ
ครับ
แล้วมงคลเนี่ย
ฮะ
ชื่อเปียกใช่ไหมสรุป
ครับครับ
แล้วมงคลไปไหนครับ
ฮะ
มงคลไปไหนอ่ะ
มงคล
อันนี้เปียกไหนครับเนี่ย
ก็เปียกนี่แหละ ก็เปียกก็ตามที่แจ้งชื่อนั่นน่ะ
นามสกุลอะไรพี่
ฮะ
นามสกุลอะไร
นามสกุลอุตุ
อะไรนะ
อุตุอุตุ
สะกดยังไงอ่ะ
อุ ออ่างสระอุ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรชื่ออะไร
อุตุคัก
ไม่ใช่พี่ชื่ออะไร
ชื่อเปียก
ชื่อเปียกนามสกุล
อุตุคัก
หมายเลขบัตร
อุตุคัก
ผมถามหมายเลขบัตรครับพี่
หมายเลขบัตรอ๋อ
เออ
อะไรนะฮะ
เป็นคนไทยหรือเปล่า
เป็นคนไทยหรือเปล่า เป็นคน
เออชื่อแปลกๆวะ
ฮะ
ชื่อเราแปลกๆวะ
ไม่แปลกกว่าคนชื่อเปียกไม่เยอะแยะ จะแปลกทำไมล่ะ
เหรอแล้วไอ้มงคลไปไหนอ่ะ
ฮะ
ไอ้มงคลเนี่ยรู้จักป่ะ
ไม่รู้
ทำไมไม่รู้จักอ่ะ
ก็ไม่รู้จักไง
หมายเลขบัตรมาของพี่หมายเลขอะไร
อ๋อหมายเลขบัตรผมนะ จำไม่ได้แล้วว่า
จำไม่ได้เหรอ
ครับจำไม่ได้
เออพี่ชื่ออะไร
ชื่อเปียก
เปียกเหรอนามสกุลน่ะ
อุตุคัก
พี่นามสกุลตัวเองพี่ยังหัวเราะเลยพี่อะไรของพี่เนี่ย
ฮะ
นามสกุลตัวเองพี่ยังขำเลยอ่ะ เออคนอะไรวะเนี่ย
ใครขำ ฮะ
สรุปพี่นามสกุลอะไร
ใครขำผมถามหน่อยไอ้สภ.มุกดาหารเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของมุกดาหาร
อยู่อำเภอเมืองพี่เหมือนพี่ตอบผมอ่ะอยู่อำเภอเมือง
อยู่
เออ
อำเภอเมืองเหรอใกล้ๆกันมีร้านอาหารอะไรที่อยู่ใกล้ๆกันอยู่ตรง
ใช่อะไรใช่อะไรคุณ
ฮะ
รู้จักถนน83ถนนพิทักษ์สันติราษฎร์หรือเปล่า
อะไรนะ
รู้จักไหม
อะไรนะ
เรารู้จัก ถนนพิทักษ์สันติราษฎร์ไหมรู้จักไหม
ตำรวจพิทักษ์สันติราษฎร์
ถ้าไม่ใช่ผมหมายถึงว่าถนน เรารู้จักไหม
มันไกลจากหอนาฬิกาไหม
หอนาฬิกาอะไรคุณ อันนี้คุณมาถามทางว่ายังไงครับเนี่ยเรียกอะไร
นะ เพื่อผมจะไปหาไงเพื่อผมจะไปหาไง
เนี่ย คุณ search Google Map นะครับพี่มันขึ้นแล้วครับ
เอาคุณก็บอกสิผม search ไม่เป็นผม
ไม่ด้วย
search ไม่เป็น
อะไรนะ
ผม search ไม่เป็นครับ
search ไม่เป็นหรอ
ครับ
เราชื่ออะไรนะสรุป
ฮะ
เราชื่ออะไร
ชื่ออะไรชื่อของคุณน่ะเหรอ
ชื่อคุณชื่ออะไร
เอา คุณน่ะชื่ออะไร
ลืมจดเลยลืมจด
ฮะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อเปียก
ชื่อเปียกนะนามสกุลน่ะ
อุตุคัก
พี่พูดช้าๆชัดๆหน่อยดิ
อุตุคัก
สะกดยังไงอ่ะ
ออ่าง
เออ
สระอุ ไม่ตี
เออ ครับ
ต่อเต่าสระอุไม่ตี
อันนี้พี่เป็นคนไทยแน่นะ
เป็นคนไทยแน่
อย่าพี่ถือบัตรประชาชนขึ้นมาครับแล้วก็แจ้งวันเดือนปีเกิดครับ
ฮะ
ถือบัตรประชาชนขึ้นมาครับแล้วก็แจ้งวันเดือนปีเกิด
บัตรหาย
บัตรหายแจ้งความครับพี่รออะไรอ่ะ
เอาก็แจ้งความอยู่นี่ไง
พี่ไม่ได้มาแจ้งความบัตรหายนี่
เอาก็ ผมไม่ได้แจ้งความบัตรหายแต่คุณถามหาบัตรประชาชนผมก็บอกว่าบัตรหายไง
บัตรหายพี่ไม่หายอ่ะ
ฮะ
หายยัง
หาย หาแล้วมันหาย
หายอ่ะหายไปแล้ว
เออ
อืม
เออ
แล้วทำอะไรอยู่ครับ
ฮะ
พี่ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ทำอะไรอยู่ผมมาเที่ยวผมบอกว่าผมมาเที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหนครับ
สุราษฎร์สุราษฎร์สุราษฎร์
สุราษฎร์นะเป็นคนใต้ครับ
ครับ ฮะ
เป็นคนใต้ครับ
อ๋อ คนตายครับคนตายครับผมคนตายครับผม
เป็นคนใต้ อ๋อ ก็คือภูมิลำเนาเป็นคนที่นู่นเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมไปเที่ยวผมไปเที่ยวครับ
อ๋อ
ครับผม
แล้วเคยเดินทางเข้ามาที่มุกดาหารไหมอ่ะ
อะไรนะฮะ
เคยเดินทางเข้ามาที่มุกดาหารไหม
เคยครับเคยครับเคยครับผมเคยไปครับ
เคยทำอะไรอ่ะเมื่อไหร่อ่ะ
นานแล้วครับย้ำมันไม่ลายแล้วครับ
นานแล้วกี่ปีแล้ว
ฮะ
กี่ปีแล้วครับ
ไม่นานหรอกประมาณ ไม่นานนี่แหละ
สรุปว่านานหรือไม่นาน
ฮะ
สรุปว่านานหรือไม่นานครับ
ก็ มันจะบอกว่านานหรือไม่นานหรอก ก็มันแล้วแต่คนคิดนะบางคนเดือนนึงก็ว่านานบางคนสองปีก็ว่าไม่นานเออผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบว่านานหรือไม่นาน
เออ แล้วพี่เลิกกับภรรยานานหรือยังเนี่ย
ฮะ
พี่เลิกกับภรรยานานหรือยัง
อ่า เลิกก็ตามนั้นแหละ อย่าไปรู้เลย
แล้วเหรอ
เออ
กี่วันแล้วอ่ะกี่วันแล้วกี่วันแล้ว
ไม่กี่วันหละคุณเลิกกับภรรยานานหรือยัง
ไม่ใช่เมียเรามีชู้ใช่หรือเปล่า
เอ้าเมียคุณมีชู้ด้วยหรือเปล่า
เออ
เออ
ภรรยาเรามีชู้ใช่ไหมสรุป
ภรรยาคุณมีชู้ใช่ไหมสรุปเนี่ยหรือว่าอยู่อะไร
คนเนี้ย
นะ
พี่ผมบอกเลยให้นะ ถ้าจะมาเล่นแบบเล่นที่อื่นนะพี่นะ
อะไรนะ
ไอ้คำพูดพี่เนี่ยแค่พูดมาผมก็รู้แล้วหมดแล้วอ่ะ
ผมก็รู้ผมก็รู้ผมรู้ตั้งแต่รับโทรศัพท์แล้วว่าพวกมึงอะของปลอม
มันเนียนไหมเนียนปะ
ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียน
ใครรับโทรศัพท์ผมเหรอ
เออทั้งมึงทั้งไอ้ผู้หญิงนั่นแหละ
หรือ ว่าคนแรกหรือว่าคนแรก
นะ
คนแรกเหรอ
คนไหนคนแรก
คนแรกที่คุยกับพี่มาใช่ไหม
คนแรกเขาก็คุยดีอยู่ก็หมายถึงว่า มันจะเป็นมันไม่
โอ้ แต่มาถึงผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่โพสต์ตรงนามสกุลไง
เดี๋ยว เดี๋ยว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  ก็รู้ไงก็รู้ว่าดักคอไว้ก่อนไงก็ขี้เกียจพูดไงเพราะว่ารู้แล้วแหละ
ไม่ผมก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าผมก็ต้องจับผิดพี่อยู่แล้วว่าพี่โทรตรงหรือเปล่า
เออนั่นแหละก็อุตุคักอย่างเงี้ยมันก็เขาก็จับผิดอยู่แล้วแหละ
พี่ก็ดูเลย อะไรนะ
ก็รู้ ก็อยากจะแบบ อัดเทปไว้ไงเออเพราะว่าก็สนุกดีอ่ะเออบางๆก็โทรมาเล่นอีกนะเออเดี๋ยวผมถามหน่อย คุณมาทำงานที่นี่คุณทำงาน นานหรือยัง
ทำงานที่ไหนอ่ะ
เนี่ยที่นี่แหละ
ที่ไหนครับ
ก็ที่คุณอยู่เนี่ยแหละ
ผมอยู่นี่
นะ
อยู่ชลบุรี
เหรอ โอ้
อ่า
แล้วทำไม เขามาเปิด เจ้าของเป็นคนจีนเหรอหรือยังไง
เป็นคนไทยนี่แหละ
เหรอ โอ้แล้วมันหลอกลวงกันอย่างเงี้ยวันหนึ่งก็หลอกได้กี่รายวันเนี้ย
ก็หลายสิบ
ฮะ
วันนี้หลายสิบล้านอยู่นะ
เหรอโอ้
ใช่
เราคิดแบบอยากกลับตัวกลับใจบ้างไหม
กลับตัวกลับใจเพื่ออะไรถ้าประเทศชาติไทยมันดีมันก็น่าจะกลับไปอยู่นะ
อื
น่าจะแบบว่าน่าจะไปลงทุนทำอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ประเทศไทยมันเหี้ยไงคงกินกันเบื้องหลัง
ม เออ ก็แสดงว่าที่ทำอยู่นี่คือสมัครใจใช่ไหม หรือว่าโดนบังคับหรือยังไง
คือ ไอ้ผมบอกให้ไอ้สมัครหรือไม่สมัครใจเนี่ยมันเรื่องของพวกผมนะแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยคนไทยมันต้องศึกษาให้เยอะกว่านี้อ่ะแล้วคนโลก
อ๋อคือมันมีคนให้หลอกเยอะเพราะมันมีคนโง่เยอะ
อืม
อืมมันก็น่าจะจริงแหละตรงนี้เพราะว่าเห็นข่าวมัน เยอะแยะมากมายเลยเนาะอืม
อืม
อืม ดีแล้วแหละ
ไอ้อย่างระบบไทยมัน ถ้าไม่ได้เงินมันก็ไม่ทำอ่ะ
อืมอืม
อืม แล้วอย่างผมไม่ตำรวจมาก่อนผมรู้ระบบอยู่แล้ว
เหรออืม อันนี้แสดงว่าคุณทำเองหรือว่ามีเจ้าของอีกทีหนึ่ง
อะไรนะ
คุณทำเองหรือว่ามันมีเจ้าของอีกทีหนึ่ง
ช่วยกันทำ10 กว่าคน
เหรอโอ้ อืมอืมอืม แล้วคิดว่าจะเลิกทำไหมเนี่ยแบบนี้หรือว่าทำไปเรื่อย
ผมจะเรื่องที่อะไรอ่ะถ้าประเทศชาติเรายัง
ๆอืม
แล้วยังไง
เบอร์ที่โทรมาเนี่ยมันใช้เน็ตนี่มันใช้ VPN อะไรเนี่ย VPI อะไรเนี่ย
แต่ขอโทษทีอ่ะมันอยู่อเมริกาดิหลักหมุดอ่ะ
อืม
นะไปตรวจสอบเอาเองแล้วกันอเมริกาเนี่ยมันทะเลอ่ะ
อืม
ผมทำอะไรกันผมก็รับหน้าอยู่แล้ว
อืม
อืม
ดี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 
แต่รู้อืม
เนาะ
ครับ
เออเออแล้วแต่ตัดสินใจเองอะนะ
อืม
ถ้าเลิกได้ก็เลิกซะนะ
เรื่องช่วยอะไรอ่ะ
เออ แล้วทำไปเพื่ออะไรล่ะ
ผมถามพี่เลยพี่ทำงานอะไรผมถามเลยพี่ทำงานอะไร
เออ
พี่ทำงานอะไรเอาแบบไม่ตอแหลนะพี่ทำงานอะไร
ผมเหรอ ผมก็ทำ
อะไรกับพี่ชายคุยกันเนี่ยเอา
ฮะ
พี่ทำงานอะไร
เอ้าคุณมาทำงานอะไรล่ะ
ไม่ใช่ผมถามพี่ว่าพี่ทำงานอะไร
โอ้ยมันบอกไม่ได้หรอกผมหน่วยสืบราชการลับ
สภาพพี่ในนั้นเป็นราชการรับโถ่เอ้ย พี่พูดอย่างเงี้ยผมไม่เชื่อเลยเชื่อไหม
อืม ทำไมอ่ะ
คือคำพูดคุณมันไม่มีน้ำหนักอ่ะเข้าใจป่ะ
เหรอ ไม่มีน้ำหนักเหรอ
โอ้ สภาพ
สภาพมันก็พูดเล่นไปอย่างนั้นแหละพอรู้
ถ้าเป็นแบบว่า
ไม่เพราะ
ถ้าเป็นราชการรับนะ
พอรู้อยู่แล้ว
ถ้าเป็นแบบคนไทยพวกแบบว่าโกงกินแผ่นดินเขาอ่ะโกงกินประชาชนเขาอ่ะนั่นแหละแบกภาษีประชาชนไปวันน่ะ
พอรู้อยู่แล้วแหละพอรู้อยู่แล้วแหละว่ามาแนวนี้มันก็ต้องพูดเล่นพูดตลกพูดโปกฮาไปให้คน เข้ามาดูมันหัวเราะ
เออ
ได้สนุกสนานกันใครจะไปพูดจริง
หัวเราะคุยเลย มันไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวได้ยังไงจะไปพูดจริงจังได้ยังไง
นี่บอก
เออไปพูดจริงจัง
แล้วไอ้เบื้องหลังทุกอย่างหลักการอะไรพวกเนี้ย
ไปพูดจริงจังมันก็โป๊แตกสิไปพูดจริงจังมันก็โป๊แตกสิ
มันก็มีการซื้อขายข้อมูลกันอยู่แล้ว
มันก็โป๊แตกหมดอะถ้าไปพูดจริงจังน่ะมันก็ต้องพูดเล่นพูดหัวอย่างนี้แหละเข้าใจไหมฮะ
อย่าเพิ่งแค่นี้ไม่ฟังแล้ว ฟังเราถือว่าการตัวเองไม่ได้เลย
มึง มึงโทรมาหากูหาสแตกยังสัตว์บานี่ฮะ
อย่าพูดมึงพูดมึงผมไม่เกลียดคุณเลยอย่าหัวร้อนถ้าใจเย็น
มึง เอาบ่ใจเย็นจังไดบักหาสิแตกดากมึงบักหาแดกดากมึง
อะไรนะ อะไรนะครับ
บักหาแดกดาก
อะไรของคุณวะ
บักเสื้อลวกบักกวงบ่กลัว บักหากินใส่ภาคเหยียบยางมึงเอ้ยมึงหาเนี่ยเฮ็ดเนาะหาตัวคนไปเรื่อยเนาะมึงเนาะโอ้ยพี่ปอบเอ้ย
ภาษาที่อะไรของคุณเนี่ยควาย
เอาละเดี๋ยวด่ามันละ โอเค อัพเลย